Audio Jungle. Audio Jungle.
จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้าย แห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้น คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงานช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก แปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ แต่เมื่อกาลเวลาหมุนเวียนไป ทุกสิ่งล้วนแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงาม ระหว่างเราชาวสาธารณสุข ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ ก้าวที่ทรงคุณค่าแก่ชนรุ่นหลัง เราขอขอบพระคุณที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจเราตลอดไป
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ชื่อนางภรดาอินผาย เป็นผอรพสตท่าช้างนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ อายุราชการประมาณ สี่สิบ ปีนะคะ ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ประวัติการทำงานนะคะ ตั้งแต่จบมาครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ในราชการที่สถานีอนามัยตำบลหอระเทพ อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ปฏิบัติงานอยู่ที่นั่นประมาณ สี่ ปี แล้วก็ย้ายมาที่รพสตท่าช้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ไปปฏิบัติงานที่นี่อยู่ตลอดจนกระทั่งจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ สามสิบ กันยานี้เราก็จะเกษียณอายุราชการแล้วเนาะ ก็คือตรงทำงานนี้ก็จะฝากน้องๆนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ก็คืออยากให้น้องทำงานอย่างมีความสุขในการทำงาน แล้วก็เวลาเราลงทำงาน ถ้าเราเอาใจลงไปทำงาน การตอบรับกลับคืนของเราเนี่ยมันจะได้ดี
ภูมิในเกียรติ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อ อุบลนามสกุลชื่นพิรมชื่อเล่นชื่อพี่ตุ๊กนะคะ อ่า อ่าทำงาน จบมาครั้งแรกเลยอ่ะทำงานอยู่ที่รพสตเมืองเก่าอำเภอเสาให้แล้วณปัจจุบันนี้พี่มาช่วยงานที่รพสตสวนดอกไม้ จนถึงปัจจุบัน ผลงานที่ประทับใจในชีวิตราชการที่ทำมาก็คือ เอ่อได้ช่วยเหลือ เอ่อเด็กผู้ชายอายุสิบหกปีซึ่งตอนนั้นน่ะพ่อ พ่อแม่เขาเสียชีวิตมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็มีคนชักชวนไปติดยาเสพติดก็ มีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ให้ช่วยทำที่เป็นเงินบางทีขาดเหลืออะไรก็ช่วยเหลือไปค่ะเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น คือประทับใจตรงที่ว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาให้ให้เป็นคนดีขึ้นมา
สวัสดีครับ ผมนายสุภพัฒน์พึ่งนุสน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแก้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี นะครับ ขอเล่าประวัติคร่าวๆ ผมจบวสสรุ่น หกสิบหก จากชลบุรี นะครับ ก็ หลังจากจบแล้วก็ได้บรรจุที่ แต่ก่อนเป็นสอโคกตูมนะครับ ก็แล้วก็ได้ย้ายมาที่บ้านแก้งนะครับ ก็มาขึ้นเจ้า เจ้าที่บริหาร นะครับสุดท้ายก็เป็นผอรพสต นะครับ เอ่อความภาคภูมิใจในการทำงานนะครับ ก็ก็คือเราได้ดูแลสุขภาพประชาชนนะครับทำให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็ตอนนี้ก็ใกล้เกษียณแล้วนะครับ ก็ขอฝากเจ้าที่ที่ต้องทำงานต่อนะครับ ก็คือในการขับเคลื่อนให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็ฝากน้องๆนะครับ ตามความหวังที่เราตั้งใจไว้ ขอบคุณครับ
ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทีย กัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
ครับมโนชทองตันครับ ก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับในการเกษียณปีนี้ก็คือตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอแก่งคอยนะครับ ก็เริ่มรับราชการตั้งแต่ วันที่สามพฤษภาคม นะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับที่สถานีอนามัย ตำบลหนองแขมนะครับอำเภอหนองแคสระบุรีนี่นะครับ อำเภอแก่งคอยนะครับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ สมาคมก็จะฝากในเรื่องของการ เป็นตัวของการจัดการของตัวของกรรมการนะครับต้องทุ่มเทเสียสละ ในการทำงานทำงานนะครับดูตัวอย่างของรุ่นที่ผ่านมานะครับก็ ก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะเราเราทำในฐานะเครือข่าย เราไม่สามารถที่จะสั่งการกันได้เราทำด้วยจิตใจซึ่งมีความ เอื้อเฟื้อต่อกันนะครับเราอยากจะเห็นการพัฒนาของสมาคมของเราเพื่อมวลสมาชิกนะครับที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยได้มีประโยชน์
คัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ก้าวสู่ถนน หนทางสายหกสิบเอ็ด นี่คือผลความสำเร็จ ในชีวิตราชการ ทำงานรับใช้ ประชาชนมาตั้งเนิ่นนานถึงวันนี้ต้องจากกันเพราะการ เกษียณ ฝากคุณความดีที่เคยมีให้ไว้ เป็นทางให้ก้าวเดินไป ถึงจุดหมายอยู่ที่ความเพียร สุขบ้างทุกบ้างให้เรารู้ไว้เป็นบทเรียนทำดีจึงมีเกษียณเตือนใจให้ทุกๆคน ความภาคภูมิใจ ได้รับใช้ใต้ฝ่าพระบาท ทำงานเต็มความสามารถถวายสัตย์ปฏิญาณตน ทำแต่ความดีไม่เคยมีแม้เรื่องมองมน
ให้ประสบผลสำเร็จ ตามที่มุ่งหวังปรารถนาและมีความสุขตลอดกาล
จากนี้ในทางสร้างสรรค์ ด้วยรักและความผูกพัน วันวานจะจำไม่ ลืม
ที่เคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพร แด่กัลยาณมิตร จงประสบผลสำเร็จ แด่กัลยาณมิตรให้ประสบผลสำเร็จ ตามที่มุ่งหวังปรารถนา และมีความสุขตลอดกาล และสิ่งที่เคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพร ให้แก่กัลยาณมิตรทั้งหลาย และสิ่งและ และสิ่งที่เคารพนับถือ และสิ่งที่เคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรแด่กัลยาณมิตร ให้มีความสุขไม่ใช่
โอเคนะครับ โอเคครับขออนุญาตให้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางพรดาอินผาย อ่าเราเป็นรพสตเอาใหม่แม่ขนมพูดอยู่ สวัสดีค่ะ ชื่อนางพรดาอินผาย เป็นผอรพสตท่าช้างนะคะ ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ มาประมาณ
ฮะ <laughs> ได้ครับได้ครับได้หมดได้หมด
เก็บกระทะเพื่อนเก็บกระทะ
เอออย่าไป ไอ้นี่
เก็บภาพบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเสียงไม่เข้า
ใช่เสียงเสียงเข้าแต่ผมไม่เอาผมไม่ดูดออก
อ๋อ
อืมนั่นแหละใช่
วันนี้งาน
อือฮึ
สร้างกระแสน่าดู แสดงละคร วันนี้พี่ตุ๊กงานนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไรดีคะ วันนี้
วันนี้เค้กเต็มศีรษะเลย
เอาภาพทำงานแม้จะได้ไปนั่ง
ไม่ให้น้องทาลงทานี่
แล้วมานั่งหันหลังให้นี่ <laughs> แหม
หันข้างก็ได้
จะสวย จะสวยเกินผู้เกษียณได้ยังไงเรา
นั่งได้
แหม
นั่งได้
เอออ่าคุยกันคุยกัน
เอาด้วยเอามา
ใช่ใช่คุยอะไรกัน
ไม่บอกน้องเลย อ๋อพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะหน้าผมพี่ยังยุ่งอยู่เลย
ใช่
พี่เต๋าเขาก็มาเลยเนาะอ๋อเขาบอกพี่อยู่ว่าเขาจะมาสองโมงสี่ครึ่งอ่ะ
อื ม
ก็ออปโปได้อยู่กล้องขาว
ใช่
เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวย เทพจ๋าช่วยลูกด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวาน พอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยอะงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
พอตื่นทุกเช้าก่อนทำกับข้าวแม่เมาเรื่องหวยอีก ฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีก แม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีก แม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยแทนซื้อข้าวสาร
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
คราวนี้มาขออะไรเอ่ยเอาแม่สามเชยจงเอ่ยออกมา งวดนี้หนูฝันถึงหาผัวหนูฝันว่าเห็นตะกร้าเสพเป็ด ดังนั้นฉันจะให้เลขเด็ดต้องซื้อห้าเจ็ด งั้นหนูกราบลา
องค์เทพสามตาละมาดนใจ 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 องค์เทพสามตาละมาดนใจ
แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออกโทรบอกพ่อห้าเจ็ดพ่อจ๋ารีบซื้อเลขเด็ดแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ขอ ทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้องหวยออกห้าเจ็ดแต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จ โอ้ยกูไม่ได้ซื้อห้าเจ็ดกูเดินซื้อเจ็ดห้า
องค์เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
มันไรแล้วมึง
องค์เทพสามตาละมาดนใจ องค์เทพสามตาละมาดนใจ
ให้ประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งหวังปรารถนา และมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ โอเคนะ
ไอ้งวดที่ผ่านมานั้นอยากให้เธอได้เลิกฝันแต่มันไม่ดีมันต้องมีเลขใหม่